ตอนนี้อยู่หน้าตู้ไอ้เต่าบินนะครับผม อันนี้เมนูเอาจะฝากไปไหมเดี๋ยวเบิ่งเมนูกันได้ไหมก็สิมีเป๊ปซี่
สวัส
เต่าทรงพลังโซดานะครับถ้าเป็นปั้นกับ30 บาทครับพี่น้อง อย่าบอกเด้อว่าทอนเหรียญ
สิทธิ์เก็บเงินทอนไว้ใช้ครั้งถัดสะสมด้านต่อนี้นะคะ
85 บาท มิง พี่น้องฟังเสียงเบิ่งครับ เงินเหรียญล้วนๆนึกว่าสิทอนไป สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะครับพบกับผมช่องบ่าวฮุ่งเฮิมบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ผมสิมารีวิวนะครับ ตู้กดน้ำนะครับ ชื่อรุ่นหยังเต่าบินนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยว มีน้ำหยังให้เลือก เดี๋ยวมาเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้อยู่หน้าตู้ไอ้เต่าบินนะครับ ผม มีเทิงกาแฟนะครับ เป็นเม็ดกาแฟอยู่เทิงนี้ครับพี่น้องครับ อันนี้เมนูเอาจะฝากไปไหมเดี๋ยวเบิ่งเมนูกันได้ไหม
สวัสดีค่ะ
นี่เมนูแนะนำนะครับนี่
รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ
เบิ่งเข้าไปพี่น้องครับ เมนูนำก็สิมีประมาณนี้นะพี่น้อง แต่ว่าผมบ่กินนะครับ ผมมื้อนี้ ผมอยากกินอาหารผมอยากกินไอ้ ซุมโค้กจั่งซี้นะครับ เลือกเป็นโซดาอื่นๆนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ก็สิมีเป๊ปซี่ เต่าทรงพลังโซดานะครับผม น้ำบักนาวก็มีครับ สตรอเบอรี่ก็มี บ๊วยนะครับผม แก้วละ15 บาทนะครับ ถ้าเป็นปั้นก็30 บาทครับพี่น้อง เดี๋ยวลองเลือกเอาเป็นไอ้ อิหยังนี่น้อข้างล่างก็มีครับพี่น้อง เอาน้ำแข็งเปล่าน้ำเปล่าก็มีตัวนี้ มาเอาน้ำแปลกๆก่อนบ่เคยได้กิน เอาอุดหนุนเขาเนี่ย เต่านี่แหละ เต่าทรงพลังนะครับ เย็นรับฝา เอารับฝานี่ล่ะไป เอาครับ ซื้อ15 บาทครับผม
ชำระเงินวิธีไหนดีคะ
มื้อนี้เตรียม เป็นไอ้อิหยังน้อเงินสดก็สิบ่พอ เอาเงินสดล่ะไป มีใบร้อยอยู่เพิ่นสิทอนใบให้บ่บุนี่ เงินสด15 บาท จกเงินเรียบร้อยครับนี่100หยอดใส่นี่ครับ พี่น้องครับ หยอดเข้าไปเลยครับพี่น้อง ทอน85 บาท ที่ อย่าบอกเด้อว่าทอนเหรียญ
สิทธิ์เก็บเงินทอนไว้ใช้ครั้งถัดไป
85บาท
หรือรับเงินทอนตอนนี้ดีคะ
เอารับเงินทอนตัว
อย่าลืมใส่เบอร์โทรเพื่อสะสมแต้มต่อนะคะ
มิง พี่น้องฟังเสียงเบิ่งครับ เงินเหรียญล้วนๆนึกว่าสิทอนใบ เอาใส่เบอร์โทรเข้าไปครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่เบอร์โทรเด้อ
อย่าลืมใส่รับเงินทอนด้านล่างนะคะขอบคุณค่ะ
เอารับเงินทอน
รอสักครู่นะคะ เรากำลังทำเครื่องดื่มให้คุณอยู่
โอ้ได้พอดีครับพี่น้อง
ลูกค้าท่านถัดไปสั่งเครื่องดื่มรอได้
เต่าบินมาแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
หยิบเอาเงินทอนกัน
อย่าลืมหยิบ หลอด ฝา
เนี่ยเงินทอน
ทอนนะคะ
แม่นบัดนี้
โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
นึกว่าสิทอนไป ได้เหรียญหมด ขอหยิบไอ้ เครื่องดื่มก่อนปึ๊ดเดียวนี่แหละพี่น้อง เต่าบินนี่ครับ แก้วเขางามครับพี่น้องครับแก้วก็งาม เป็นพลาสติกแข็งจักหน่อยครับ เดี๋ยวหยิบขออนุญาตหยิบหลอดกันเด้อพี่น้องเด้อ หยิบหลอดแล้วก็สิได้ประมาณนี้ครับพี่น้องแก้ว15 บาท ได้ แก้ว15 บาทครับ15 บาทได้แก้วดีพร้อมเอาไว้ใส่ ไอ้ เฮ็ดแนวอื่นก็ได้กินเอาไว้ใส่น้ำก็ได้ครับผมเป็นแก้วพลาสติกแข็งจักหน่อยครับผม มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าปีหน้าฟ้าใหม่ สิมาเฮ็ดคอนเทนต์ใดก็กดแชร์กดไลก์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องบ่าวฮุ่งเฮิ่มบันเทิงศิลป์เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ